สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเวลาเราพูดถึงสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยครับหลายคนอาจจะนึกถึงทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้วยรางวัลแล้วก็แฟนบอลที่เหนียวแน่นที่สุดทีมหนึ่งของโลกแต่วงการฟุตบอลเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงครับจากที่เคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยในช่วงยุค เจ็ดสิบ ต่อด้วย แปดสิบ ก่อนที่จะตกต่ำลงในยุค เก้าสิบ และก็ยุค สองพัน แถมยังเกือบล้มละลายด้วยจนกระทั่งการเข้ามาของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นักธุรกิจชาวอเมริกันที่ได้ก้าวเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของสโมสรทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำแต่ว่าชะตาชีวิตของเขามันก็ได้เดินหน้าเข้าสู่การเป็นมหาเศรษฐีที่ใช้ปรัชญาในการลงทุนและการคิดแบบเป็นระบบจนสามารถสร้างลิเวอร์พูลให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งและในวันนี้ครับผมจะพาไปเจาะลึกถึงเส้นทางชีวิตของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ตั้งแต่วันที่เขาเกิดจนมาถึงในวันที่เขาได้กลายมาเป็นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลว่าเขามองเห็นอะไรและทำไมเขาถึงกล้าเสี่ยงที่จะเข้ามาในวันที่ทีมนั้นเกือบจะล้มละลายและเขามีวิธีการยังไงที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้ในสนามและกลายเป็นทีมที่มีการเงินแข็งแรงที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปซึ่งยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับและเราไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับผม จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่หรือว่าชื่อเต็มครับ จอห์น วิลเลียม เฮนรี่ the Second เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เมืองควินชี รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาเป็นชาวไร่ครับ ที่บ้านเนี่ยก็ทำฟาร์มถั่วเหลือง ซึ่งในชีวิตของเขาตอนเด็กๆเนี่ยครับ แล้วก็รวมถึงบรรยากาศสถานที่ที่เขาได้เติบโตขึ้นมา มันได้หล่อหลอมให้จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เขาคุ้นเคยกับชีวิตที่เรียบง่ายแบบในชนบทมาตั้งแต่เด็กๆแต่พออายุได้ถึง สิบห้า ปีครับ ทางครอบครัวของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองแอปเปิลวาเร่อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เนื่องจากตัวของลูกชายเขาเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นโรคหอบหืด คุณหมอเขาก็เลยแนะนำครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ย้ายบ้านไปอยู่ในที่ที่มีอากาศที่ดีกว่า ซึ่งพอไปถึงแล้วเนี่ยครับจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เขาก็เข้าเรียนที่โรงเรียน Victor Valley High School และก็ได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอยู่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Victor Valley College University of California Riverside University of California Irvine และก็รวมถึงที่ ยู ซี แอล เอ แต่ว่าสุดท้ายครับก็เรียนไม่จบสักที่หนึ่งเพราะว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นดนตรีมากกว่า เขาเคยมีวงดนตรีครับ และเขาก็เล่นเป็นมือกีตาร์ โดยที่ชื่อวงเนี่ยมันมีชื่อว่า Elysian Fields และก็วง Hillary โดยที่ในเวลาต่อมาครับ หลังจากที่เขาได้กลายเป็นมหาเศรษฐีแล้ว เขาก็ได้เอาชื่อวงดนตรีของเขาในอดีต Elysian มาตั้งเป็นชื่อของเรือยอชต์ของเขานั่นเอง โดยที่วงดนตรีของเขาทั้งสองวงเนี่ยครับมันก็เป็นวงเล็กๆ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก แต่เขาก็มีงานอยู่เรื่อยๆนะครับ ได้ออกทัวร์ตามงานคอนเสิร์ตท้องถิ่นอยู่เป็นประจำด้วย ดังนั้นถ้าเราจะมองจากพื้นฐานตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยไม่ได้เติบโตมาแบบลูกหลานท่านมหาเศรษฐี หรือว่าเป็นครอบครัวที่มีเส้นสายอะไรเลยครับ เขาเป็นเด็กชาวไร่ทั่วไปที่ต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ ต้องย้ายบ้านเพื่อหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ และก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นกับการเล่นดนตรีบนเวทีซะมากกว่า แต่ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยครับทั้งการอยู่กับครอบครัวชาวไร่ที่รู้จักการวางแผนรับมือกับความเสี่ยงของผลผลิต และก็การเป็นนักดนตรีที่ต้องเดินสายออกทัวร์ มันเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยครับได้กลายมาเป็นคนที่ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของเขามันต้องออกเดินทางอยู่เสมอครับ ซึ่งต่อมาเนี่ย มันก็ได้กลายเป็นสิ่งสำคัญในเส้นทางชีวิตของเขา โดยเฉพาะในโลกของการลงทุน โดยที่ครอบครัวเขาทำฟาร์มถั่วเหลืองเนี่ย เฮนรี่เขาก็เลยต้องเริ่มสนใจในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงของราคาพืชผล เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยต้องเจอความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ทั้งเรื่องของสภาพอากาศ เรื่องของราคาตลาด เขาจึงเริ่มเข้าไปศึกษาการซื้อขายในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเฉพาะพวกข้าวโพดและก็ถั่วเหลือง ซึ่งมันก็คือสินค้าหลักของครอบครัว และจากจุดนี้เองเนี่ย จอห์นเฮนรี่เขาก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าการทำฟาร์มเนี่ยมันก็เหมือนกับตลาดการเงินที่มันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณวางแผนและรู้จักจัดการความเสี่ยง คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ เขาจึงได้ทำการพัฒนาระบบการซื้อขายขึ้นมาที่ตัวของเขาเอง โดยเป็นการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยครับ มันถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆเลย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เขาได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า John W Henry and Company ขึ้นมาที่เมืองเออร์ไวน์แคลิฟอร์เนีย แต่ว่าคนไทยบางคนนะครับอาจจะออกเสียงว่าเออร์วิน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเออร์ไวน์หรือเออร์วินอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ขอให้เข้าใจว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องราวอะไรอยู่ก็พอครับ อย่ามาดราม่ากันนะครับ และก็นั่นแหละครับ บริษัทที่เขาได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ มันเอาไว้สำหรับการทำธุรกิจด้านการบริหารเงินลงทุนแบบใช้ระบบ หรือที่เราเรียกกันว่า mechanical trend following ซึ่งมันหมายความว่าเขาได้เอาข้อมูลราคาและก็กฎเกณฑ์เชิงคณิตศาสตร์นะครับมาช่วยในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือจะขาย โดยตัดเรื่องของอารมณ์ออกไปทั้งหมดเลย ซึ่งในช่วงยุคปี แปดสิบ เนี่ยครับวิธีการคิดแบบนี้ถือว่าล้ำหน้ามากๆ เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขายังอาศัยการคาดเดาราคาสินค้า หรือที่เรียกกันว่า gut feeling กันอยู่เลย และบริษัทของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วเลย จากเออร์ไวน์ก็ไปนิวพอร์ตบีชย้ายสำนักงานใหญ่ไปอยู่ที่เวสต์พอร์ต คอนเนคติคัตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และต่อมาก็มีการเปิดสำนักงานใหม่อีกครับ อยู่ที่บัคคาราโทน รัฐฟลอริดา โดยที่จุดแข็งของบริษัท เจ ดับเบิลยู เอช เนี่ย มันก็คือการที่พวกเขาสามารถดึงดูดนักลงทุนทั้งรายใหญ่และรายย่อย ให้เข้ามาใช้บริการได้ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ได้กลายมาเป็นที่รู้จักในวงการนักลงทุนสหรัฐ เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ จากเด็กที่เรียนไม่จบ แต่กลับได้ค้นพบเส้นทางที่แท้จริงของตัวเองจากประสบการณ์ในธุรกิจครอบครัวชาวไร่ มันคือ mindset ที่ว่าราคาตลาดนั้นมันได้สะท้อนทุกอย่างแล้ว จนได้กลายเป็นนักลงทุนที่ใช้ระบบการซื้อขายอย่างจริงจัง และนั่นก็คือก้าวแรกที่ได้พาเขาสู่เส้นทางมหาเศรษฐี ก่อนที่จะไปสู่โลกของกีฬาที่เราได้รู้จักกันในปัจจุบัน ดังนั้นทุกคนก็เริ่มจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เขาถึงเชื่อมั่นในเรื่องของข้อมูล ตัวเลข และก็ระบบมากๆเลย และเมื่อเขาประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจแล้ว และก็ได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีแล้ว เขาจึงได้เริ่มต้นมองหาความท้าทายใหม่ๆ และสิ่งที่เขาสนใจมากๆเลยมันก็คือกีฬา เพราะว่าเฮนรี่เองเนี่ยเขาเป็นแฟนเบสบอลมาตั้งแต่เด็ก ก้าวแรกจริงๆของเขาในวงการเนี่ยครับ มันได้เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยการซื้อทีมเบสบอลเล็กๆ ที่มีชื่อว่าทูซันโทโรส โดยที่เป็นทีมที่อยู่ในไมเนอร์ลีกเพื่อเป็นการเรียนรู้ว่าการเป็นเจ้าของทีมกีฬาเนี่ยมันเป็นยังไง และหลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มเข้าสู่ระดับเมเจอร์ลีก โดยเขานั้นเคยถือหุ้นทีมดังๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กแยงกี้ส์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงในปี สองพันสาม และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาก็ได้กลายมาเป็นเจ้าของทีม Florida Marlins จนถึงในปี สองพันสอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับทีม Florida Marlins เนี่ยมันก็คือทีม Miami Marlins นั่นเอง แต่ว่าในปี สองพันหนึ่ง ครับ จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เขาได้ร่วมมือกับทอมเวอร์เนอร์และกลุ่มนักลงทุนรายอื่น เพื่อจัดตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า New England Sports Ventures โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะใช้โมเดลการลงทุนที่เขาเคยประสบความสำเร็จจากโลกของการเงิน มาปรับใช้กับการบริหารทีมกีฬา ก่อนที่ในปี สองพันสอง New England Sports Ventures จะได้เข้าซื้อกิจการของทีม Boston Red Sox แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราเห็นว่าไทม์ไลน์ของปีเนี่ยมันทับกันอยู่ สองพันสอง เป็นเจ้าของทีม Boston Red Sox ส่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันสาม มันก็มีการถือหุ้นของทีมนิวยอร์กแยงกี้ส์ดังนั้นคำถามมันก็คือ แล้วมันไม่ผิดกฎหรอ ถือหุ้นสองสโมสรพร้อมกัน ตรงเนี้ยครับผมต้องบอกว่ามันไม่ผิด เพราะว่ากฎของ เอ็ม แอล บี เนี่ยมันมีการเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าการเป็นเจ้าของสโมสร มันจะต้องไม่ใช่เจ้าของใหญ่ของทั้งสองทีมพร้อมกัน โดยที่หุ้นที่เขาได้ถือไว้กับทีมนิวยอร์กแยงกี้ส์เนี่ยครับมันเป็นเพียงแค่หุ้นส่วนน้อยครับไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องการตัดสินใจ หรือว่าในเรื่องของการบริหารอะไรเลย และในตอนที่เขาได้กลายมาเป็นเจ้าของทีม Boston Red Sox เนี่ยครับในตอนนั้นน่ะ Boston Red Sox ก็ต้องโดนคำสาปที่เราเรียกกันว่าคำสาปแบมบิโนโดยที่คำสาปแบมบิโนเนี่ยครับมันก็คือความเชื่อของแฟนบอลอ่ะโทษทีแฟนแฟนแฟนเบสบอลครับ โดยเฉพาะแฟนของทีม Boston Red Sox เนี่ยครับที่มันถูกคำสาปไม่ให้ได้แชมป์ World Series อีกเลย หลังจากที่เขาได้ขายซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างเบบรูทหรือชื่อจริงครับมีชื่อว่าจอร์จเฮอร์แมนรูทจูเนียร์แต่ว่าแฟนๆเนี่ยได้เรียกเขาว่า The Bambino ซึ่งเป็นการขายให้กับทีมคู่ปรับตลอดกาลซึ่งก็คือทีมนิวยอร์กแยงกี้ส์นั่นเองครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย Boston Red Sox ถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับเคยคว้าแชมป์ World Series ได้ถึง ห้า ครั้ง ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แต่ว่าพอขายแบมบิโนออกไปแล้วเนี่ย พวกเขาไม่เคยได้แชมป์ World Series อีกเลยยาวนานถึง แปดสิบหก ปี ก่อนที่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่จะได้นำระบบใหม่เข้ามาใช้ครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า Data Driving Decision Making หรือที่เราเรียกกันว่า Moneyball นั่นเอง และเพียงแค่ สอง ปีหลังจากการ Take Over ทีม Boston Red Sox ก็ปลดล็อกคว้าแชมป์ World Series ปี สองพันสี่ ได้เป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบหก ปี และต่อด้วยแชมป์ปี สองพันเจ็ด สองพันสิบสาม และ สองพันสิบแปด การปฏิวัติทีม Red Sox เนี่ยครับมันทำให้ชื่อของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และก็รวมถึงชื่อกลุ่ม New England Sports Venture ได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วของโลกกีฬา ว่านี่คือเจ้าของทีมที่มีความฉลาดและก็มีระบบการบริหารงานแบบมืออาชีพมากๆ ก่อนที่ในต่อมาปี สองพันสิบ ครับ New England Sports Ventures จะได้เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการมาเป็น Fenway Sports Group หรือว่า เอฟ เอส จี เพื่อเป็นการสะท้อนว่าเป็นองค์กรกีฬาระดับโลก ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทีมเบสบอลเพียงแค่อย่างเดียว เพราะว่าพวกเขากำลังจะขยายอาณาจักรไปยังวงการฟุตบอลยุโรปแล้ว และนั่นก็คือการซื้อสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังเผชิญกับสภาวะวิกฤตในช่วงเวลานั้น ในช่วงปี สองพันสิบ ครับลิเวอร์พูลต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสร ภายใต้เจ้าของทีมอย่างทอมฮิกและจอร์จยินเลชที่ได้ใช้วิธีการที่เรียกว่า leveraged buyout ก็คือเป็นการกู้เงินมาเพื่อซื้อสโมสร เหมือนกับตระกูลเกลเซอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป๊ะๆเลย มันก็เลยทำให้หนี้ก้อนใหญ่มากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยครับ มันถูกโยนมาอยู่ที่สโมสรเต็มๆ และผลลัพธ์ก็คือลิเวอร์พูลขาดความคล่องตัวทางการเงิน จากเดิมเนี่ยที่มันก็ไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้ว มันกลายเป็นว่ามันแย่กว่าเดิมอีก สโมสรก็ไม่สามารถลงทุนหรือว่าพัฒนาทีมได้อย่างที่ทุกคนนั้นคาดหวัง แถมยังมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกธนาคาร Royal Bank of Scotland ยึด ถ้าหากว่าชำระหนี้ไม่ทันที่กำหนดอีกด้วย และจุดที่เฮนรี่กับ Fenway Sports Group เขาได้ตัดสินใจเดินเข้ามาเนี่ย มันก็คือเขามองเห็นโอกาสครับที่ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นน่ะจะอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสนาม หรือว่าเรื่องของสภาพการเงิน แต่ว่าลิเวอร์พูลครับก็ยังมี สอง สิ่งที่หลาย ๆ ทีมเขาไม่มีกัน อย่างแรกเลยเนี่ยครับมันก็คือลิเวอร์พูลมีฐานแฟนบอลอยู่ทั่วโลกมากกว่า สองร้อย ประเทศ มีฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่นอยู่ทั่วยุโรป ทั่วเอเชีย และก็ทั่วแอฟริกา การลงทุนกับสโมสรเนี่ยครับมันจึงเหมือนกับเป็นการได้ครอบครอง global brand ไปในทันที โดยที่ไม่ต้องทำการตลาดในเรื่องของชื่อเสียงมากเท่ากับทีมอื่น ๆ และอย่างที่ สอง ก็คือทีมทีมนี้มีศักยภาพที่จะเติบโต ถึงแม้ว่าสโมสรกำลังจะจมด้วยหนี้แต่ถ้าบริหารงานได้ดีลิเวอร์พูลก็สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ และที่สำคัญก็คือราคาที่ทาง Royal Bank of Scotland เขาได้กดดันให้ขายเนี่ยมันต่ำกว่าราคาที่แท้จริงของสโมสรเยอะมากๆ ดังนั้นพูดง่ายๆครับก็คือเฮนรี่เขามองว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยคือทรัพย์สินที่มีปัญหาเพียงแค่ชั่วคราว แต่ว่าศักยภาพระยะยาวเนี่ยมันมหาศาลมากๆ ซึ่งก็เหมือนกับตอนที่เขาซื้อเรดซ็อกซ์ในปี สองพันสอง เนี่ยแหละครับ ก่อนที่การเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลมันจะได้เกิดขึ้นจริงในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ หลังจากศาลสูงในลอนดอนได้ตัดสินใจยืนยันว่า เอฟ เอส จี ที่ในตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า New England Sport Ventures อยู่ มีสิทธิ์ที่จะซื้อกิจการจากทอมฮิกและก็จอร์จยินเลชได้ ถึงแม้ว่า สอง เจ้าของเดิมเนี่ยสองปลิงมะกันเนี่ยจะพยายามมาขัดขวาง ก่อนที่ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันสิบ ดีลมันก็ได้ปิดอย่างเป็นทางการด้วยมูลค่าประมาณ สามร้อย ล้านปอนด์ คือก็อย่างที่เรารู้กันแหละครับ การเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบ อ่ะ มันไม่ได้ราบรื่นเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ มันคือหนึ่งในคดีความทางธุรกิจที่ทุกคนทั่วโลกให้การจับตามองมากๆ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยดราม่า การฟ้องร้อง และการต่อสู้กันระหว่างเจ้าของเดิมกับบอร์ดสโมสร ซึ่งถ้าย้อนกลับไปไม่กี่วันในช่วงก่อนปิดดีลเนี่ยครับ ทอมฮิกกับจอร์จยินเลชก็มีความพยายามที่จะสั่งปลดคริสเตียนเพอร์สโลกรรมการผู้จัดการครับ Managing Director และก็รวมถึงเอียนไอส์ผู้อำนวยการด้านการพาณิชย์ Commercial Director และก็พยายามที่จะใส่ลูกชายตัวเองให้เข้ามาแทนที่ เพื่อเป็นการควบคุมเสียงในบอร์ด และก็ขัดขวางการขายทีมให้กับ เอฟ เอส จี แต่ว่าเซอร์มาร์ตินบรอตัน ประธานสโมสรที่ Royal Bank of Scotland ได้แต่งตั้งมาเพื่อดูแลการขายสโมสร ได้ยืนยันว่าการปลดเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย และมันจะเป็นการละเมิดข้อตกลงกับธนาคาร Royal Bank of Scotland ด้วย และเรื่องนี้มันก็เลยถูกส่งขึ้นศาลสูงในลอนดอน ก่อนที่ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันสิบ ศาลก็ได้มีการตัดสินชัดเจนแล้วว่าการกระทำของฮิกกับยินเลชเป็นการละเมิด ซึ่งมันก็ทำให้บอร์ดบริหารชุดเดิมเนี่ยครับยังมีอำนาจตามกฎหมายอยู่ และทำให้การขายทีมมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่ว่าดราม่าก็ไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในวันถัดมา สิบสาม ตุลาคม ฮิกกับยินเลชก็ยังมีความพยายามในการยื่นคำสั่งศาลในเท็กซัสเพื่อเป็นการบล็อกการขายทีม โดยอ้างว่ามันเป็นการขายต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง และทำให้พวกเขานั้นเสียหายมากกว่า หนึ่งร้อย สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ว่าศาลในอังกฤษครับก็ได้ตัดสินออกมาชัดเลยว่าคำสั่งศาลอเมริกาไม่มีผลในสหราชอาณาจักรบรรยากาศในช่วงเวลานั้นครับมันเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่เครียดมากๆแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนน่าจะจำกันได้ดีมันมีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเดินทางไปรวมตัวกันอยู่หน้าศาลในลอนดอนเพื่อรอฟังผลพิจารณาหลายคนได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันครับว่านี่มันคือวันชี้ชะตาของสโมสรเพราะถ้าหากว่าดีลมันไม่สำเร็จเนี่ยสโมสรอาจจะถูก Royal Bank of Scotland เข้ายึดและสโมสรก็จะเข้าสู่สภาวะล้มละลายในทันทีสุดท้ายครับวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันสิบ ศาลก็ได้มีการตัดสินให้การขายทีมดำเนินไปตามข้อเสนอของ New England Sport Venture จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ได้เดินออกมาจากสำนักงานกฎหมาย Slater and May พร้อมกับเซอร์มาร์ตินบรอตันและก็ได้พูดกับสื่อมวลชนว่า We are here to win พวกเรามาที่นี่เพื่อชนะและเรื่องราวของการเทคโอเวอร์ก็จบไปแล้วนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวที่คิดว่า ผู้ชายทุกคนทั่วโลกเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกันเนาะมันก็คือเรื่องราวของเจลินดาครับที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกันครั้งแรกในตอนปี สองพันแปด ซึ่งเป็นการเจอกันที่บอสตันครับในตอนนั้นน่ะลินดาพิตุซี่เขาอายุได้เพียงแค่ สามสิบ ปีแต่ว่าจอห์นเฮนรี่เนี่ยโอ้โหอายุปาไป ห้าสิบเก้า ปีแล้วครับถึงแม้ว่าอายุมันจะต่างกันมากเนาะแต่ว่าเฮนรี่กับลินดาเนี่ยครับก็สามารถเข้ากันได้อย่างน่าประหลาดใจเลยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ครับเขาได้ถึงขั้นที่บอกว่าตอนที่ผมได้เจอลินดาครั้งแรกมันเหมือนกับว่าเวลามันหยุดหมุนไปเลยก่อนที่ตัวของเฮนรี่เนี่ยครับเขาจะพยายามหาทางติดต่อเธออยู่หลายครั้งก่อนที่ทั้งคู่จะได้มาคบหากันจริงจังโดยที่คุณแม่ของลินดาเนี่ยก็มีการพยายามที่จะพูดให้ลูกสาวของเขาเลิกคบกับตาแก่คนนี้ให้ได้เพราะว่าพ่อแม่ของลินดาเนี่ยครับเธอก็กลัวแหละว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยครับลูกสาวของเธอจะต้องกลายมาเป็นคนที่ดูแลคนแก่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะได้ใช้แต่ว่าเจลินดาก็ยืนยันกับพ่อแม่ของเธอครับบอกว่าฉันจะไม่เดินหนีออกจากความสัมพันธ์ที่พิเศษในครั้งนี้เพียงเพราะกลัวว่าฉันอาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าเขาหรือเพราะสังคมจะไม่เห็นด้วยและฉันก็รู้ดีว่าไม่ว่าฉันจะตัดสินใจอะไรลงไปผู้คนก็คงจะตัดสินฉันจากมุมมองของพวกเขากันอยู่ดีและความรู้สึกที่ฉันมีให้กับจอห์นฉันเรียกสิ่งนี้ว่าความรักคือในมุมของพ่อแม่ครับเราก็เข้าใจแหละครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยลูกสาวพาแฟนมาเปิดตัวแต่พอเห็นเข้าโอ้โหแม่งงอกมาเลยแก่กว่ากูอีกคือมันก็คงมีเลิกลากันบ้างแหละครับแต่ว่ามันก็คือชีวิตของลูกสาวของเขาไงส่วนจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ครับเขาก็พยายามนะโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับครอบครัวของลินดานะครับทั้งการไปดินเนอร์ทั้งการเชิญพ่อแม่ของลินดาเนี่ยมาดูเกมของ Boston Red Sox และเฮนรี่ก็ยังมีการไปร่วมงาน Thanksgiving ที่ Disney World กับครอบครัวของลินดาด้วยก่อนที่พ่อแม่ของเจลินดาเนี่ยครับก็ค่อยๆเริ่มจะเปิดใจและก็ยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในที่สุดอย่างน้อยอะครับพ่อแม่เขาก็เห็นแล้วว่าตาแก่คนเนี่ยมันสามารถทำให้ลูกสาวเขามีความสุขได้จริงๆและจอห์นเขาก็ดูมีความจริงใจไม่ใช่เป็นการเอาเงินมาโปรยเพื่อหลอกลูกสาวของเขาก่อนที่ในปัจจุบันเนี่ยครับทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งและครอบครัวเฮนรี่พิซูตี้ถือเป็นคู่ทรงอิทธิพลคู่หนึ่งเลยนะครับในวงการกีฬาและก็สื่ออเมริกันเพราะว่านอกจากจะเป็นเจ้าของทีมบอสตันเรดซ็อกกับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยครับครอบครัวนี้ครับก็ยังครอบครอง The Boston Globe หนังสือพิมพ์สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอีกด้วย และหลังจากที่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบ เนี่ยสิ่งที่พวกเขาได้ทำอย่างต่อเนื่องเลยมันก็คือการลงทุนในเชิงโครงสร้าง เพื่อให้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้ในระยะยาว ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้น อย่างเช่นการจ่ายหนี้แล้วก็จบ โดยที่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยครับเขาได้ยืนยันคำพูดของเขามาตลอดเลยว่าเขามาที่นี่เพื่อชัยชนะเท่านั้น และสโมสรนี้จำเป็นต้องยืนได้ด้วยขาของตัวเอง โดยที่ในตอนที่เข้ามาเนี่ยลิเวอร์พูลมีหนี้สินมากกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ และ เอฟ เอส จี ได้เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดภาระดอกเบี้ยมหาศาล ก่อนที่ภายใน สี่ ปีครับหนี้สุทธิมันจะลดลงเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ มันมีการหารายได้ในเชิงพาณิชย์เพิ่มเติม อย่างเช่นการทำดีลสปอนเซอร์กับ Standard Chartered หรือแม้แต่การหา partner ระดับโลกเข้ามาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการูด้าอินโดนีเซีย หรือแม้แต่ดันกินโดนัส ก่อนที่ภายใน สี่ ปีนะครับรายได้เชิงพาณิชย์มันจะเพิ่มขึ้นจาก หกสิบสามจุดเก้า ล้านในปี สองพันสิบ กลายมาเป็น หนึ่งร้อยสามจุดแปด ล้านในปี สองพันสิบสี่ รายได้จากการได้รับเลือกในการถ่ายทอดสด โดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ก็คือฤดูกาลที่เจอหลาดเขาลื่นล้มนั่นแหละ ก็ในปีนั้นน่ะทีมมีผลงานที่ดีมากๆครับ เกือบได้แชมป์พรีเมียร์ลีก และพอฟอร์มการเล่นมันดีเนี่ยครับ มันก็ได้รับเลือกให้ถูกถ่ายทอดสดมากขึ้น มันก็ได้ทำให้รายได้จากทางทีวีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบสาม ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ทำให้ลิเวอร์พูลในปีนั้นนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ มีรายได้จากการถ่ายทอดสดสูงถึง หนึ่งร้อยจุดเก้า ล้านปอนด์ และในเรื่องของการซื้อขาย เอฟ เอส จี ก็ยังมีการใช้กลยุทธ์ ซื้อถูก พัฒนาต่อ และขายแพง โดยที่ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเนี่ยมันก็คือเฟอร์นันโด ตอเรส ที่ได้ย้ายออกไปในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเอ็ด และก็รวมถึงหลุยส์ ซัวเรสด้วยครับที่ได้ย้ายออกจากทีมไปในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสี่ แถมยังมีการควบคุมเรื่องของค่าเหนื่อยอย่างเข้มงวดด้วย คือถ้าเราไปดูตัวเลข การจ่ายค่าเหนื่อยของสโมสรลิเวอร์พูลในยุคก่อน เอฟ เอส จี อะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีการจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงเกินสัดส่วนกับรายได้เยอะมากๆ ก่อนที่ เอฟ เอส จี จะเข้ามาปรับโมเดลใหม่ เป็นการจ่ายค่าเหนื่อยแบบสมเหตุสมผล โดยที่เน้นไปในเรื่องของความสมดุล และก็มีการเพิ่มแรงจูงใจ โดยเป็นการแจกโบนัสตามผลงาน มากกว่าเป็นการการันตีเงินเดือนสูงๆ และเมื่อรวมๆทุกอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับ มันก็ทำให้ในปี สองพันสิบสี่ ผลประกอบการของลิเวอร์พูลสามารถลดหนี้สินไปได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อถึงวันประกาศงบกำไรขาดทุนในปี สองพันสิบสี่ สโมสรได้ออกมาประกาศอย่างยิ่งใหญ่เลยว่าสโมสรนี้ได้อยู่ในสถานะที่ปลอดภัยแล้วลิเวอร์พูลสามารถกลับมามีกำไรได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี ด้วยจำนวน เก้าแสน ปอนด์ก่อนหักภาษี ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับกำไรแค่ เก้าแสน ปอนด์แต่มันมีการประกาศออกมาอย่างยิ่งใหญ่เลย ซึ่งว่ากันตามความจริงนะครับ ไอ้กำไรแค่ เก้าแสน ปอนด์เนี่ย มันคือกำไรของทีมระดับลีกวันชัดๆ ซึ่งยิ่งคิดก็ยิ่งไม่น่าเชื่อนะครับ เราไม่รู้เลยว่าในยุคของสองปลิงมะกันเนี่ย หลังบ้านมันเละมากขนาดไหน มันยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้ และยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอีกบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายก็โชคดีที่ได้จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ แล้วก็ เอฟ เอส จี สามารถทำให้ลิเวอร์พูลนั้นกลับมาแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินได้อีกครั้งหนึ่งและก็แน่นอนล่ะครับว่ามันรวมถึงเรื่องของในสนามด้วยแต่ว่าเส้นทางมันก็ไม่ได้ราบเรียบตลอดไปนะครับมันยังมีหลายๆเหตุการณ์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยและก็ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญในยุคของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่อย่างเช่นในเรื่องของโปรเจกต์ Big Picture ครับในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมันก็คือข้อเสนอในการปฏิรูปโครงสร้างฟุตบอลอังกฤษโดยมีลิเวอร์พูลของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของตระกูลเกลเซอร์ได้เป็นแกนนำซึ่งมันก็คือแนวคิดในการลดจำนวนทีมพรีเมียร์ลีกลงครับจาก ยี่สิบ ทีมให้เหลือเพียงแค่ สิบแปด ทีมและก็มีการกระจายรายได้ให้กับลีกล่างมากขึ้นแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันก็จะทำให้สโมสรใหญ่ เก้า ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับมีอำนาจในการโหวตตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญมากขึ้นแต่ว่าเรื่องเนี่ยครับมันก็ถูกมองว่าเป็นความพยายามในการรวมศูนย์อำนาจให้ไปอยู่กับบิ๊กทีมมากเกินไปและผลปรากฏว่าสโมสรอื่นๆเขาได้ออกมาคัดค้านกันอย่างรุนแรงเลยและสุดท้ายโครงการนี้มันก็ได้ถูกพับลงไปและอย่างต่อมาครับมันก็คือยูโรเปียนซูเปอร์ลีกที่ได้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลได้ถูกประกาศว่าเป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมผู้ก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งมีความตั้งใจจะแยกตัวออกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อจัดลีกปิดเป็นของตัวเองและทันทีที่ข่าวออกมาเนี่ยครับแฟนบอลลิเวอร์พูลและก็ยังรวมถึงแฟนบอลแมนยูแมนซิตี้อาร์เซนอลสเปอร์เชลซีที่มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเนี่ยครับได้ออกมาประท้วงกันอย่างรุนแรงเลยสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยครับก็มีการมาประท้วงกันที่หน้าสนามแอนฟิลด์นักเตะในทีมและก็รวมถึงผู้จัดการทีมอย่างเยอร์เกนคล็อปครับที่ก็ได้ออกมาพูดว่าเขาไม่เห็นด้วยก่อนที่สุดท้ายโครงการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกมันก็ได้พังทลายลงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงส่วนจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ก็ต้องมาอัดวิดีโอพูดจาขอโทษแฟนบอลครับแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนบอลแล้วอ่ะมันก็ถือว่าน่าสนใจนะครับคือจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่อ่ะเป็นเจ้าของทีมที่ ค่อนข้างจะ แตกต่างจากเจ้าของทีมคนอื่นๆอีกหลายคนเพราะว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยครับเขามักจะออกมาสื่อสารเองในเวลาที่มันมีปัญหานอกจากในเรื่องของซูเปอร์ลีกแล้วอ่ะมันก็จะมีเรื่องของการยกเลิกการขึ้นค่าตั๋วในปี สองพันสิบหก หลังจากที่ถูกแฟนบอลประท้วงและนอกจากนั้นนะครับจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ก็ยังมีการลงทุนในโครงสร้างเพื่อสังคมและก็ยังมีการจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโลอย่างต่อเนื่องทุกปีถึงแม้ว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยครับจะเป็นเจ้าของทีมที่ไม่ได้ perfect คือมันก็มีหลายครั้งครับที่เขาได้ตัดสินใจผิดไปตัดสินใจพลาดไปแต่อย่างน้อยแล้วอ่ะเขาก็ถูกมองว่าเป็นเจ้าของทีมที่รับฟังแฟนบอลแล้วก็พร้อมจะแก้ไขซึ่งมันสามารถช่วยรักษาความสัมพันธ์กับแฟนบอลเอาไว้ได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากเนาะแต่มันก็ถือว่าไม่ได้แย่จนเกินไปดังนั้นภาพรวมของลิเวอร์พูลในยุค เอฟ เอส จี เนี่ยครับจากวันที่ลิเวอร์พูลมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายในปี สองพันสิบ แต่มาจนถึงวันนี้ครับลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นหนึ่งในสโมสรต้นแบบของการบริหารงานจัดการฟุตบอลสมัยใหม่จากที่พวกเขานั้นเคยซื้อสโมสรมาในราคาเพียงแค่ สามร้อย ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบ มันได้พุ่งมาเป็น สามพันหกร้อย ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม และก็กลายเป็น สี่พันสามร้อย ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบห้า รายได้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยมันก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นจำนวนแล้วก็รายได้จากสปอนเซอร์รายได้จากการขายเสื้อรายได้จากสัญญาลิขสิทธิ์แต่ว่ามันก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนที่มันดูอาจจะไม่เต็มที่ไม่มีการลงทุนมากเท่าที่แฟนบอลเขาคาดหวังครับในบางตลาดซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตลาดซัมเมอร์ครับหลังจากที่ทีมสามารถคว้าแชมป์ใหญ่ๆได้โดยที่ในปีที่สามารถคว้าแชมป์ใหญ่ๆได้นะครับมันก็ ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าสุดท้ายทั้งสองตลาดนั้นน่ะมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า เอฟ เอส จี เขาเชื่อมั่นในระบบหลังบ้านมากๆซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นในชีวิตของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นวิธีการที่ตัวของเขาเนี่ยให้ความเชื่อมั่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วซึ่งถ้าเราไปมองดูสองตลาดนักเตะซื้อขายที่ลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ลงทุนซื้อนักเตะเข้ามาเลยเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยครับสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้โดยที่ในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนาะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ซื้อนักเตะ senior เข้ามาเพิ่มเลยแม้แต่คนเดียวมันก็จะมีแค่ทาคุมิมินามิโนะที่ได้ย้ายเข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวครับส่วนในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ มันก็มีแค่เฟเดริโกเคียซ่าแค่คนเดียวเหมือนกันแถมทั้งคู่เนี่ยครับทั้งมินามิโนะกับเคียซ่าเนี่ยไม่ใช่นักเตะตัวหลักของสโมสรในชุดที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกต่างหากดังนั้นตอนนี้ครับผมว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนสามารถเชื่อใจทีมงานหลังบ้านได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะ ซึ่งก็นั่นแหละครับไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ตามเราก็ต้องยอมรับครับว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เป็นหนึ่งในเจ้าของสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอลโดยที่ความสำเร็จเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของถ้วยรางวัลนะครับแต่มันรวมถึงเรื่องของการบริหารทีมด้วยและเมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้เชื่อมโยงจากพื้นฐานชีวิตของเขาที่เป็นคนชอบวิเคราะห์คิดเป็นระบบและก็มักมองเห็นโอกาสจากสิ่งที่คนอื่นเขามองข้ามสามารถพาทีมที่เคยเกือบจะล้มละลายให้กลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ครับเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่นักธุรกิจหรือเป็นเพียงแค่เจ้าของทีมฟุตบอลแต่ในเวลาเนี่ยครับเขาได้กลายเป็นคนที่จะได้เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลและจะถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับ